สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับขางบัตรดอนชมพูนะครับ
ดีค่ะ
ตอนนี้มาดูถนนครับมองโอ้ถนนอย่างยาวครับ ตอนนี้พี่น้องเองจะได้รับความสะดวกสบายนะครับ ตอนนี้อยู่กับท่านอะไรครับส
สอบตปวีนาจ้ะ
ส เขาเรียกอะไรนะ
ส
สมาชิกสภา
ผู้ <laughs> สภาอบต
อบตองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูชื่ออะไรครับปวีนา
ใช่ค่ะ ปวีนาหิรัตวัฒนะจ้ะ
นี่อะไรโอ้โหชื่อ <laughs> น้องเจ้านี่ชื่ออะไรครับ
ไอ้นี่สายน้อยบุญศรีครับผู้ช่วยหมู่หนึ่ง
ผู้ช่วยหมู่หนึ่ง
ครับนั่น
บ้านดอนชมพูเอง
ครับบ้าน
ใช่
เอ่อตอนนี้แสดงว่าตอนนี้เขากำลังสั่งไหมครับ
หมู่หนึ่งนี่
เห็นผมคงคงตายใช่ไหม
ครับ
อันนี้
ใช่ค่ะกำลังสร้าง
ยาวยาวไปอะไรครับยาว
เจ้าเจ็ดร้อยหกสิบห้า
เจ็ดร้อยเดี๋ยวทางนี้แสงเจ็ดร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบห้าเมตรก็เกือบกิโลเนาะ
จากเกือบ
ทีนี้ก็ตอนนี้เริ่มสั่งยังครับเนี่ย
สร้างได้ครึ่งนึงแล้วค่ะ
ถึงหนึ่งสั่งมาจากทางทางนู่นเนาะ
จาก
มาแต่น้องบ้านครับน้อง
ถึงข้างหลัง
ค่ะ
บ้าน
ข้างข้างหลังคือมันเขาไปดอนบทจำพูมันจะเป็นโค้งแบบนี้ใช่ไหม
น้องบ้าน
ครับโค้ง
ใช่
โค้งไปแบบนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะไปชนเส้นนี้มาใช่ไหม
ไปไปชนกันครับครับเป็นชนเส้นที่ไปบึงสะแก
บึงตะแก
ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นโค้งมาแล้วคอนกรีตล้อมรอบเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนมันก็เป็นอาจจะลูกรังอาจจะเป็นติด
เป็นทาง
ถนนดิน
กี่คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับนั่นแหละ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คงจะสะดวกสบายพี่น้องมันเองแล้วตำบล
เพื่อ ในเจดีย์เขาเสร็จก็จะได้มีการสอนได้สะดวกครับเข้าไป
อ๋ออันนี้เขาก็จะวันพรุ่งนี้ครับวันที่ห้ามกราเอ้ยห้าวันที่ห้ากุมภาหกหกกำลังจะเอ่อพี่น้องเองจะมาเอ่อยกชัด
นั่น ครับ
ยกชัดแปด
เป็นจะดีนะครับ
ชัดแปดชั้น
แต่นี่คาดว่าจะแล้วประมาณเมื่อไหร่จะเปิดใช้ได้อันในช่างบอกดูคาดว่า
ก็ประมาณสักสามอาทิตย์ครับ
อาทิตย์
ประมาณอีกสามอาทิตย์เนี่ย
ครับ
อ่าแสดงว่าก่อสร้างมาเป็น
ให้คอนกรีต ครับ ให้คอน
ให้มันแน่น
ให้คอนกรีตเซ็ตตัวก่อนครับ
เอ่อตอนนี้ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดจักเดือนจักเวลาเท่าไหร่
ก็สัญญามันอยู่ร้อยยี่สิบวันครับ
ร้อยยี่สิบกับสี่เดือนสามสี่สิบสองสี่เดือนเนาะ
ครับอาจ
ตอนนี้ก็ใกล้จะ
เทเสร็จน่าจะอาทิตย์หน้านะครับ
เนี่ยไวจะเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เวลาประมาณอาทิตย์หน้าอ่ะให้เวลาสองอาทิตย์ไปบ่มดึงอะไรดึงเนาะเคลียร์ส่งงส่งงานเนาะ
ครับเพราะ เพราะมันไอ้คอนกรีตมัน
น่าจะใช้การได้
ใช้งานได้ดีๆ
ประมาณ
ปลายกุมภาเอ้าแบบอย่างช้าสุดปลายกุมภา
นั่นแหละ ครับ
หกหกก็จะมาเปิดใช้พี่น้องเองก็จะได้ขับรถสะดวกสบายเนาะ
ครับนั่นแหละวิ่งวนออกไปนี่ได้เลยสบายเลยไป
ตอนนี้เรา แล้วก็จะสามารถตัดไปดอนต้นม่วงได้เนาะ
ครับได้นั่นแหละ
ได้
แต่มันจะเป็นแบบทางดินอยู่หน่อยเนาะ
ครับ
ไปไปดอนเป่าไปซีซุกสามารถออกไปได้
ดอนเป้าสีซุก อ๋อไปดอนเป้าไป
ซีซุกดอนม่วง
ไปมะระ
มาละก็ได้
ได้ครับได้ได้ครับไปถนนเส้น
ก็ได้เนาะ แต่มันจะชัดแต่ว่าทางอาจจะดินเป็นดิน แต่ว่าตรงบ้านเองในโค้งเป็นบุคคลคนอีกแบบนี้เลยเนาะ
ตรงนี้เป็นไอ้คอนกรีตอย่างดีครับนั่นแหละ
เป็นคนกรีต
อันนี้เป็นหมู่ไหนครับตรง
อันนี้
หมู่หนึ่งค่ะ
หมู่หนึ่งครับหมู่
หมู่หนึ่งบ้านดอนชมพูใช่ไหม
ครับบ้านดอน
ใช่
ดอนชมพูมีเจ้าหมู่ครับ
สิบสามค่ะ
เนี่ยเฉพาะไอ้บ้านดอนชมพู
บ้านดอนชมพู
ใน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 วัดเดี๋ยวนี้มีสี่หมู่ครับ
ก็
นี่
ครับ ในในวัด
แต่ว่าชาวบ้านหลายเขากระจายกันเนาะกระจายกันวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีจากจากท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเนาะ
ครับ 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 ครับ
ท่านอะไรครับ
ผู้ช่วยน้อยนั่นแหละก็นั่นแหละก็เรียกผู้ช่วยน้อยครับ
ผู้ช่วยน้อย นี่ นี่สอบตชื่ออะไรครับเอาชื่อเลนก็ได้
อีท อีทจ้ะ
พีทเออการง่ายดี เรียกยาวผมเรียกไม่ถูก วันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆครับกับพี่น้องเองก็ทำงานเต็มที่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อทำงานเพื่อประชาชนมันเองให้เอ่อชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็สะดวกสบายเพื่อการสัญจรไปมาเศรษฐกิจเราจะได้กระจาย แล้วก็สามารถเข้าออกได้นะในการคมนาคมในส่วนกลุ่มครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ